วันหนึ่งเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ย มันก็จะเหมือนไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอด นานๆทีเราก็ไปฉีดวัคซีนสักที ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าปัญหาใหญ่มันจะอยู่ตรงที่ก่อนที่มันจะพัฒนาไปเป็น โรคประจำถิ่นเนี่ย ตรงนี้ในขณะนี้เราอยู่ในพีเรียดนั้น นะครับ คนส่วนใหญ่ไม่มีภูมิต้านทาน นะฮะถ้า มันจะทำให้ เหมือนอย่างกับ โรคหวัดสเปนเนี่ยที่เราเรียกกันว่าหวัด 1918 เนี่ย 1918 เนี่ย เมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยอันนั้นเนี่ยคนเสียชีวิตไป 50-100 ล้าน 50-100 ล้านคน วันนี้เนี่ย นะครับคนที่เสียชีวิตในโลกนี้มีประมาณ 4 ล้าน เราจะรอให้เสียชีวิตกันไป100 ล้าน เราคงไม่ไหวเพราะว่าปีครึ่งเนี่ยเสียชีวิตกันไป4 ล้าน ถ้าจะ100 ล้านเนี่ยอาจจะต้องรออีก10 ปีกรณีแบบนั้นธุรกิจพังหมดแล้ว ดังนั้นเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดในการที่จะฟื้นเพราะชีวิตเราไม่ได้มีอยู่แค่เป็นหวัดหรือไม่เป็นหวัดเป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิด เรายังมีธุรกิจเรายังมีครอบครัวเรายังมีศาสนาเราจะมี เรื่องราวต่างๆโรงเรียนยังต้องเรียน นะฮะชีวิตเราจะต้องดำเนินการอยู่ต่อไปเนี่ย วัคซีนเนี่ยจะกลายเป็นตัวที่จะทำให้เรากลับไปคืนสู่สภาพเดิม เร็วที่สุด ลองคิดดูถ้าเราไม่มีวัคซีนเรื่องของไข้โปลิโอเนี่ย ป่านนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าประชากร 10% 20% ของคนไทยเนี่ย พิกลพิการทั้งมือทั้งแขนทั้งขา เพื่อนผมเนี่ยกี่คนที่พิการที่ขา ก็เป็นโปลิโอ วันนี้ไม่มีฮะ คนรุ่นลูกผมเนี่ยไม่มีโปลิโอแต่ว่าในสังคมที่ ไม่ยอมรับการฉีดวัคซีนเนี่ย นะครับอย่างเช่นในพื้นที่ทางภาคใต้ของเราเนี่ยปรากฏว่า โปลิโอเนี่ยเริ่มกลับเข้ามา เราต้องระวังนะ